แล้วก็เดินไปเว้ย
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผม โอ้โฆษณาไอ้ยินนี่ โอเค วันนี้นะครับผมเราก็อยู่กันในเกม Minecraft Man กันนะครับผม วันนี้เราจะมาเล่น แมปฆาตกรขี้กากกันนะครับผม ก็คือแมปนี้ผมสร้างเองนะ แล้วเราก็ได้แขกรับเชิญมาด้วยนะครับผม
ติดเน็ต
ใครครับผม แขกรับเชิญของเราใครครับผม ฮัลโหลครับผม
สวัสดีสวัสดีโอ้
เข้ามานะผมเอ้ย
เข้ามาได้
โอเค
ประตูบ้า
เฮ้ย
คนนี้ละ
เอาของยังไง นายเอาของยัง เฮ้ย มึงเอาของไปนี่
หนี
ใส่เกาะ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 นี่เออ
โอเค ผมได้เป็น ผู้ที่ถูกล่านะครับผม
เออ
เพื่อนผมเนี่ย
เออ
โอเค เราก็จะใส่ชุดกลับเลย เราคือผู้ถูกล่านะทุกคน แป๊บนึง เอาฮะ
เอ๊ะตกแมปตายเด้
เอาแมปเหรอ
ของ
What the fuck เอา
ตกแมปตายมีสีของสีเฮียเบิดเลย
มานี่ มานี่ โอเค
ของสีเฮีย <laughs> นังวะ
เฮ้ย นับ1 ถึง 10ก่อนนะเว้ย นับหนึ่ง
จ้า
แป๊บนึง นับ1 ถึง 10ก่อนอีใจเย็นใจเย็น
ไปเก็บลูกธนูไปเก็บ
โอเค เริ่มเลยนะผม มามามาไล่ล่าเลย
บอกโง่กูขอพังประตูนะ
เอาเฮ้ย อย่าพึ่ง มึงพังไม่ได้หรอกประตูเหล็ก มึงต้องเปิด เปิดบังปุ้ง กดบังปุ้งอ่ะ กดบังปุ้งอ่ะ ปุ่มอ่ะ
โอ้ย <laughs> บักโง่
ฮะ
เปิดแล้วกูเขายาก
เดี๋ยวขอเฮ็ดเดี๋ยวเฮ็ดเป็น
ให้น้อง
เขาได้
กูทำให้ก็ได้ โอเค ตอนนี้นะผมเราก็ได้หลบฆาตกรมาแล้วนะผม
เออ
โอเค
อันนี้เห็นซื้อแล้ว
เออ มึงเอ้ย เอาชิบหายแล้ว เห็นชื่อ เออ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เห็นชื่อก็ไม่เป็นไรนะผม มันหาผมไม่เจอเหมือนเดิมอ่ะ ผมคือ professional
ไอ้เปิดประตูเข้าไป เออเปิดอีก
ฮะ กูไม่เจอหรอกเว้ยเอ้ย
<laughs> ตรงข้างล่างอ่ะ
กูตกแบบตาย
วายกูชนะ วาย
What the fuck
วายกูชนะวาย
อ้าวแล้วของหายหมดเลย เดี๋ยวมานะแป๊บหนึ่ง
ไอ้โน่เกิดอยู่ข้างในป่ะ
เออ
เกิดอยู่หม่องที่นอน อะ
เอาเด้งเด้งเอาเอาเอา
ไอ้พัดก็ออกคือกัน
เอากูเด้ง แพทกูเด้ง
ไอ้พัดก็คือกันล่ะออก
ท่านผู้ชมครับผมเด้งนะครับผม
เอาขี้เขาไม่ได้อ่ะ
อุ้ยเด้งว่ะเฮ้ยเด้งเด้งเด้ง
เอา
เด้ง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 
มาเด้
แป๊บนึงแพทแป๊บนึง
บายกูไม่ได้เด้งบาย
เอา แป๊บนึงแพทอย่าเพิ่งเข้ามาด้วย
เขาแล้ว
เอาไอ้เหี้ย
สวยไปร้อย
โอเคโอเคเข้ามาก็เข้ามา แป๊บนึงนะแพทอย่าเพิ่ง มึงอย่าขี้โกงนะมึงอยู่ซื่อเลย
ตอนนี้กูหาทางออกอยู่กูไปเจอทางออก เฮ้ยเจอแล้ว เฮ้ยกว่าจะออกมาได้อ้าว
เอาเด้งอีกแล้วโอ้โห What the fuck เออเดี๋ยวกูขอแมปไหมโอเคมาเข้ามาละ
เข้ามาแล้วก็โฆษณามา
เอาโฆษณามาบอกแพท โอเคเราก็เข้ามาแล้วนะผม
อ้าว
เมื่อกี้นี้ หลุดนะ แล้วเราจะใส่ชุดเกราะก่อนเมื่อกี้นี้ผ่าน
เงียบ
อย่าเพิ่งมานะไอเวน เราจะมาทางนี้ เวนหรอกครับผม จะมาทางนี้ แล้วเราก็จะมาทางนี้นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมน่าจะเห็นชื่อนะ เห็นชื่อเห็นชื่อเห็นชื่อ ว่าแต่ชิบหายแล้ว
โอ้ยยังกิน
ว่าไงครับผม ยายหมายไปอยู่ครับ หายแล้ว มีครับ
นี่มา
มากาดครับ สเต็ปจุกครับผมจุกจุกจุกหาเจอไหมหาเจอไหมอุ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยกูเดินมาหาบ้านทำเหี้ยอะไรวะสัส
ไม่กูนี่กูหนีอยู่
อุ้ยปุ๊บ นี่ทำไม
ไม่
ไม่ได้ฆ่ามึงมึงอะต้องฆ่ากู
เออเพิ่มปีนบันไดมาได้โน่
ขออภัยด้วยความเซอร์บ้องของเพื่อนนะครับผมฮะ
โน่ กูปีนบันไดมาได้
มันก็ปีนมึงก็โดดดิโดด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 แล้วค่อยปีน นะ
โอ๊ยตก
โอเค โอเค
ทางออกทางไหนอ่ะกูหาทางออกไปเจอ
โอเค ไม่มึงไม่ได้ทางออกหรอกมึงต้องฆ่ากูให้ก่อนอ่ะ เอ้ยมึงต้องฆ่ากูให้ได้ก่อนอ่ะมึงถึงจะได้ทางออก เอาชิบหายละ
โอ๊ยตาย
เรียบร้อย เข้ามาเข้ามาเข้ามา
มองไหนวะ เปียงมาตาย
เอาเชี่ยเอ้ยกูไปละ หากูเจอไหม
โอ๊ยตกแมปตาย
เอาเนี่ย ไอ้เหี้ย
<laughs>
กูไม่เชื่อ
โอ้ทางออกจ้าทางออกกูไหน
ทุกคนครับผมตอนนี้ผมถูกหลอกนะทุกคนไม่รู้นะครับผมว่าเขาอยู่ไหน
จะเข้าประตู
ตอนนี้ผมก็ไม่หิวนะ เราจะเดินไปเรื่อยๆเราจะ
เอามีอาหารจะบอกกูบูมีอาหาร
มึงมีแอปเปิลทองอยู่ไงมึงก็แดกดิแอปเปิลทองอะ แอปเปิลทองอะ
อีขั้น
โอเค ผมสามารถตีคุณได้นะ เอ้ยตีไอ้ยมึงอย่านี่ไม่ถูกเว้ยไปละ
เอาบอกมาไหมมาไหม
ไม่
มากูยิงบ่ถึก โอ้
นี่
อย่ามาตีกู
ไม่ตีไม่ตีกูไปแอบเว้ยกูไปแอบเอ้ย เจ็บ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 เกือบตายเกือบตาย เฮ้ยกินแอปเปิลทองดีเว้ยกูไม่มีอาหาร ก็มาดิครับผมเอ้ยไม่ถูกเว้ยไม่เอากูตีก็ตีไม่ถูกเอ้ย เจ็บเจ็บ
เอาไปไหน
ตกแมปตายไอสัตว์
ไปไหน
ตกแมปตายนะครับผม
ไปใส่
อยู่เนี่ย อุ้ยเหี้ยไม่ทันว่ะทุกคนตอนนี้เราก็ไม่มีของแล้วเราต้องรักษาชีวิตให้จงได้นะทุกคนขี้เกียจออกแมปละ เราจะใช้วิชา professional นะครับผม
อย่ามาเล่นโป
เนี่ยหาเราไม่เจอหรอก นะครับทุกคน
อย่ามาหาเล่นโป
ผมไม่ได้เล่นโป
เด็กบ่ดี
ผมใช้ฝีมือเจอเห็นผมไหมเนี่ยผมเห็นคุณนะ
อุ้ยนักผู้ใดน่ะ
ก็กูไง <laughs> กูไปแล้ว ไม่ถูกหรอกเอ้ยปุ๊บเจ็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 บกูตก เจ็บเจ็บเจ็บ
ตกบันไดตายวะมึงอะ
ไม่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  คนเขาที่เอ้ยชิบหายแล้วเกือบกูเกือบลงไอ้ควาย เชี่ย เกือบลงแล้วครับเมื่อกี้นี้ ก็มาดิครับผม ผมเป็นชื่อคุณอยู่นะผมเอามือเปล่าตีคุณทีเดียวนี่คุณตายเลยนะครับผม
ถูกออกมาสิบกลัวมึงหรอก
ผมมาแล้วผมมาแล้วเนี่ยคุณไม่เห็นผมเหรอผมเห็นกูเอ้ยชิบหายแล้วแม่งได้ยินเสียงไอ้สัตว์ เอ้ยจุดจุด
อะไรเพียงบุยิง
มายิงกับเฮียแล้วทางธนูแล้วน่ะ
<laughs>
เออกูทำไมกูติดวะ
มึงติดบล็อก
ปุ๊บปุ๊บนี่ไม่ถูกไม่ถูก นี่ เจ็บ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 
เดี๋ยวเมื่อกี้เพลตีกู
เจ็บเกือบตายเกือบตายอู้ทุกคนทุกคน เฮ้ยจะตายแล้วทุกจะพูดชื่อชื่อ นี่กูพูดอะไรเนี่ย เจ็บจนพูดไม่รู้เรื่องแล้วนะครับผม นี่กูใช้มือเปล่าตี เอ้ยปุ๊บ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 มาทางนี้โอเค ทุกคน เราจะไป ครับผมเอ้ย เจ็บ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 บ่มีอาหารบ่มีอาหาร ขอแอปเปิลทองหน่อย
ไม่มี
ไม่มีกระเฮียละ
ไม่มี ไม่ให้
ไปแล้วเขียนแล้วกูเขียนแล้ว
ไปใส่
ลงข้างล่าง
ระวังขึ้นบันไดเด้อ
ขึ้นได้ปุ๊บ ขึ้นมาละ
ขึ้นมาตรงไหนไม่เห็นเลย
อ้ายเฮียไปเร็ว ไปครับผม
จึบ ของตาย
ทำไมกูตายวะ
เมื่อกี้มึงตายเมื่อกี้มึงตาย
เอ้าทำไมกูตายวะแล้วกูหลุดแบบด้วยนะที่รู้ๆเมื่อกี้นี่เอ้ย เข้ามาแล้ว
โอ้ยฮัลโหล
เข้ามาแล้วอยู่ไหน
อยู่ไหน
อยู่ไหนมึงอะอยู่ไหน
มึงอยู่ไหน
วัด อ๋อกูรู้ละกูอยู่ตรงเกิดมึงอะอยู่ข้างในกูเข้าไปเอ้ย
ไม่ทำไมอยู่ของกูฝนตก
ฮะ What the fuck มึงอะ
หายไปไหน
ไม่คือมึงอะเข้าผิดเข้าผิดห้อง
หายไปไหน
เดี๋ยวเอาดีๆกูเข้ามาห้องกูได้นะหนุกนะหนุกนะหนุกนะมึงอะเป็นผู้ฆ่ากูอะมึงอะหนุกนะไอ้เหี้ยกูจะตายแล้วคือกูตาย2 ทีแล้วไง ถ้า แพทถ้ามึงชนะถ้ามึงฆ่ากูได้5 ทีก็คือมึงชนะกูเลยนะเข้าใจไหมเฮ้ยมันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้วไอ้จุ๊บนี่ฮัลโหล
ไม่เข้าใจ ฮัลโหล อ้าว
what the fuck เห็นไหม
กูหาย
นี่ไงกูเห็นมึงแล้วเนี่ยกูเห็นชื่อมึงเนี่ย
อย่ามาตีก่อนอย่าเพิ่งตี
กูเห็นชื่อมึงเนี่ยกูไม่ได้ตีกูไม่มีมีดดาบกูตีมึงได้ไงเนี่ย
ของกูเขาโฆษณา
คน มันถางธนูมันถางธนูแล้วครับผม
กูบริทาง
ไปถางกระเฮียกูเห็น <laughs> ไปถางกระเฮียแล้วกูเห็นไอ้สัตว์เอ้ยไม่ถูก
โอ้กูยิงกับของตาย
ไม่ถูกครับผมไม่ถูกมึงยังไม่ตายกูรู้กูนั่นไงนั่นไงเห็นแล้วเห็นแล้วว่าไงว่าไงครับผมว่าไงครับผมว่าไง จะตาย
โอ้เดี๋ยว
ก็คือ ถ้าผมตีทำไมเลือดผมลดวะทุกคน อ๋อ
วาย ก็อาจยาพิษ
โอ้จะไปเกือบตายเกือบตายทุกคนโอ้เลือดแม่งลดโคตรเยอะมึงยิงถึงหัวกูไหมเนี่ยไม่ใช่ปั๊บ ตายแล้ว
เฮ้ยกูชนะกูได้ 3 แล้ว
ตอนนี้นะครับผม ก็เหลืออยู่แค่2ตานะไม่รู้ว่าผมจะชนะไหมกูไม่มีของกูจะชนะมึงได้ไงวะไอ้เวน เราจะหลบหนี คุณแพทนะครับผมให้ได้นานที่สุดเลยนะ
แป๊บนึงเดี๋ยวกูให้แอปเปิลลูกนึง
โอเคมึงอย่ามาหลอกกูหรอก
เอาบ่เอาบ่
ไม่เอาไม่เอา
ไอ้จอย
ผมเทพอะครับผมกะกูไม่เจอหรอกขนาดกูยังหาตัวกูไม่เจอเลยเวน
เอาให้แอปเปิลให้ยังไงอะ
ฮะ
ให้แอปเปิลให้ยังไง
มึงไม่ต้องให้กูมึงไม่ต้องให้กูถ้ามึงให้มึงก็ไม่มีแดกไอ้เหี้ย
เอากูให้ลูกนึง
ให้ลูกนึงมัน
เฮ้ยกูชนะอะไรอีกนึง
เอ้ยเมื่อกี้ไม่เอานะผมตกแมปตายคุณไม่ได้ฆ่าผมนะ เมื่อกี้นี้ทำไมกูตีมึงแล้วเลือดมึงแล้วเลือดกูลดไว้เวน
เอากูกินแอปเปิล
ไม่ใช่ก็คือกูว่า น่าจะมันน่าจะเป็นเพราะชุดเกราะนะ
ก็อาจจะผิดก็ได้
อุ้ยเจ็บ เจ็บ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 ตกทำไมกูโง่จังวะ
มึงอยู่ไหนทำไมกูไม่เห็นมึงเลย
เฮ้ยสวัสดี กูว่ามึงเห็นกูอยู่แหละแต่มึงตอแหล
ไม่ยังไม่เห็นเห็นจะซื้อ
สวัสดีครับผม
คนหาย
สวัสดีครับผม มาแล้วมาแล้ว
สวัสดีพ่อมึงหรือไง
เฮ้ย
ฮัลโหล
เฮ้ยจะพูดมึงจะฆ่ากูเหรอ
สวัสดีค่ะ
ไม่มีทางครับผม ไม่มีทางอยู่ปุ๊บ
ยังไม่ได้ยิง
เราคือ จะพูดจะพูดเจ็บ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 ทุกคนเจ็บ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 กูลง
ตกมันตายซะเถอะ
ไม่เขาไม่มีทางเจ้าหาข้าไม่เจอหรอกข้าอยู่ใต้ตีนเจ้า แล้วกูจะขึ้นยังไงวะเนี่ย
เฮ้ยกดอีหยังหามขุด
ไม่ก็คือกูไม่ได้ขุดนะกูลงมาใต้ดินที่กูขุดไว้ตอนกูสร้างแมป
ยิงธนูเล่น
สวัสดีครับผม
ปัง
อย่าตอนนี้มึงอยู่ไหนวะเฮ้ยเชี่ยมึงอยู่ตรงดิน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บกูไปสเต็ปจุกนี่ไม่ถูกครับผมไม่ถูก
มึงไม่ได้ยิง
เอาเหรอกูได้ยินเสียงนะ
ยังไม่ได้ยิง
เฮ้ยได้ยินเสียงนะผม
ยังไม่ได้ยิง
เจ็บเจ็บเจ็บกูตกเอ้ยขอแอปเปิลทองหน่อยเอ้ย
ตายซะเถอะ
ขอแอปเปิลทองหน่อยขอแอปเปิลทองหน่อย
ไม่ให้
นั่นไงหัวละไอ้เหี้ยนี่เหลี่ยมไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนี่
ก็มึงบอกว่าบ่ต้องให้
ไม่ ฮะ
มึงบอกว่าบ่ต้องให้
ไม่ก็คือมึงให้กูลูกเดียวไม่ได้ไงมึงต้องให้กูทั้งหมดเลยไงถ้ามึงจะให้กูอะนะ
ไม่ให้ เดี๋ยวกูตาย
จุ๊บ
เดี๋ยวเลือดมึงเพิ่มแป๊บนึง
จุ๊บ โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
แป๊บนึงแป๊บนึงอย่าพึ่งค่ะ
โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง
โฆษณามา
กูฆ่ามึงไม่ได้อยู่แล้วอะ เวนเอ้ย
เก็บลูกธนูทำไมไม่เก็บ
โอเค ปึ๊บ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  เราจะจุกแล้วผมแต่เขาก็เห็นชื่อผมทำไม ผมตีระยะ ไปคิดไม่ได้วะ ไม่ถูกได้ไงวะชิดแม่ เราจะมาทางนี้นะผมเขาหาผมไม่เจอหรอกว่าไงว่าไงครับคุณ
สวัสดี
ว่าไงว่าไง อุ้ยมันเห็นมันเห็นผมไปแล้วผมไปแล้วนะครับผมไปแล้ว
ไม่เห็นเห็นแต่ชื่อ
เฮ้ยหาผมให้เจอดีครับไม่ใช่ยินร้อยผมไปหา
แล้วแต่มึง
เอาโอ้โหแม่งเอาจริงไว้ซ่า
พ่อบ้านใจกล้าน้อย
ผมไม่ใจกล้าผม
แต่ว่าเป็นเด็กกระปุกนะ
เฮ้ยไม่ผมไม่ใช่เด็กกระโปรงผมกลัวลูกธนูอัดหน้าเกือบตาย
เอาดาบมาด่า
นี่ก็มาดิครับผม กูกราบแล้วดีไม่ถูกไม่ถูก
วู้ บูดาไปไกลเลย
ไม่ถูกไม่ถูก
ว้ายของเลือดลด
เจ็บเจ็บ อู้ ผมตีมันแต่เลือดผมลดอะหรือว่าเกาะมันสะท้อนกลับมา
ว้ายเลือดก็เต็ม
What the fuck เลือดมันเต็มได้ไง
อย่ามาต้องมาสะเงือกอย่ามาสะเงือก
ไม่ได้จริงก็ผมมันตีถูกกูได้ไงวะ
ว้ายกับของตายอยากยิงเขาเอง
โอ้เอาแมปที่สองไหมล่ะเอาแมปที่สองไหมล่ะ ฮะ
งำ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 
ทำไมครับผม โอเค เราจะ
รออีกตาหนึ่ง
อีกตาหนึ่งอีกตาหนึ่ง
แล้วเราก็ไปเข้าแมปใหม่
อู้เกือบตกเกือบตก
เจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับไปเลยเด้อ
เดี๋ยว ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละตอนนี้ก็ มืดนะผม หาไปเรื่อยๆ
อยู่ใส่ออกมา
อยู่นี่ อยู่ตรงเดิมเหรอ ฮะอยู่ตรงเดิมเหรอ
ออกมา
ฮะ
ออกมา
ว่าครับผม
อยากเล่นไหมครับ
อยากเล่นก็หาตังค์ซื้อโทรศัพท์เอาครับผมว่าไงครับผมจะปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่ชะโงกชะโงกดูมึง
กันอยู่นี่ดิ อย่ามาชะโงกออกมาถ้ามันไม่ใช่พระบัตรเป็นกาดเด้
ยิง เฮ้ย
มา
หา
แม่กินหนัง
อุ้ยเจ็บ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  เจ็บเจ็บ
ชนะ
วัดมันอยู่ตรงไหนวะ
จับปลา
วัด
ยังอ่ะ
ไหน
เฮ้ยกูยิง
มันอยู่ตรงไหนวะ
อยู่ตรงนี้
What the fuck What the fuck มันมาดิแค่สีฟ้าโอเคแล้ว
เป็นไงเจอโฆษณา
ผมจะบอกอะไรให้ทุกคนดูเฮ้ย
ออกกันเด้อ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงกูมีอะไรจะบอก วิดีโอจะให้แป๊บนึงนะ
อย่าเอาระเบิดมานะ
ไม่กูมี กูจะบอกอะไรกูคือผู้จุกที่โหดที่สุดในโลกนะมึงคอยดูนะ ปุ๊บปุ๊บเอ้ยเฮียแป๊บนึงกูมีอะไรจะให้มึงดู
ตกแป๊บตกแป๊บ
มึงอาจจะตกแมปกูจะตีมึงให้มันตกแมปเลย
ตกแมปแล้วโอ้โห
โอเคแล้วผม
ตกแมปแล้ว
ไม่เชื่อ กูยังเห็นชื่อมึงอยู่เลยเวน เงี้ย เฮ้ยเรามีลูกธนูครับผม ตอนนี้เราก็ได้ลูกธนูมาแล้วหนึ่งลูกนะทุกคน
อ๋ออันนี้กูยิงผ่านนะ
ใช่
ยิงลงข้างล่างยิงลงข้างล่าง
กฎก็คือห้ามทุบบล็อกนะครับกฎ กูเห็นมึงอยู่นะนั่นไงเห็นนั่นไง ห้ามทุบบล็อกนะครับผมขึ้นมาดิ เอาก็ขึ้นมาดิครับผม
ขึ้นบ่ได้
กลัวอะไรครับผมนั่นไงกลัวแล้วกูได้แล้ว
มันขึ้นยังไง
เฮ้ยชิบหายแล้ว กูไม่มี
มึงเอาสีแดงทำไม
ฮะ
สีแดงของกู
ไม่ก็คือมือกูเปื้อนเลือด กูตีมไงมือกูเลยเปื้อนเลือด
เลือดบ้านพ่อมึงไงเป็นอย่างนั้น
<laughs> อุ้ย
อ๋อเลือดสี่เหลี่ยมกูเพิ่งเกิดมาเพิ่งเคยเห็น
ใช่ใช่เลือดไมครับไง
เฮ้ยตกแบบตาย
อุ้ย <laughs> ตกแบบตายเย็ดเก้
กูก็ตกเอง
โอเคนะผมก็ได้ หนึ่ง อะไรวะ โอเคของมึงหายแล้วใช่ไหม
เออของหายไปแล้ว
โอเค
ตกแบบตาย
ของหายหมดมึงก็ต้องมาดวล1-1ด้วยฝีมือของมึงกับของกูโอเคปะ โอเคยิงหัวยิงหัวปังหัวแตกเดี๋ยวคนละเกมน้องเข้ามาดิครับผมคุณอยู่ไหนเข้ามายังครับผม อะไรจ้อจ้ออะไรจ้อจ้อเย่อจ้อจ้อ what the fuck
เนี่ยไอแพดยังไม่เข้ามา
อ๋อทำไม
ตูม
ไอแพดดูหมาของเจ้าของ
โอเคนะครับผม
ก็บอกว่ากูเลยหาตา
มันตักน้ำไปใส่สระแดงไหนวะ
ก็จะเข้าไปในแมปของเพื่อนนะ
สั่งให้อ่ำมึงคุดสนาม
โอเค จะเอาไงกู นะทุกคนผมจะเข้าไปใน แมปของเพื่อนนะครับผม
นั่งรถมันมาเล่นบ่ทน
กูได้มา
สวัสดีครับผม สวัสดีครับผมผมเบกือนะเฮ้ยโทษไม่ใช่
เจ้า เจ้า
ทั่วไป
ไอ้ลงยูทูบอยู่แม่นบ่ตอนนี้
นะครับทุกคน ใช่
สร้างบ้านเองเด้อหาบ้านเองเด้อ
ตอนนี้คุณอยู่ไหนครับผม
ตกน้ำตายแล้ว
TP ไปหามึงมา
ฮัลโหลสาน้ำ
แล้วมึงอยู่ไหนวะ
มันเต้น
What the fuck
เดี๋ยวหันไปทางนี้ ตรงไหนมีสระน้ำไหมวะ
เอ้ยมีน้องหมีมาเล่นน้ำ
อะ
เล่นน้ำน้องหมีนะน้องหมีอยากเล่น น้ำอ่ะ
What the fuck มันจะกัดกูอีเวน
น้องหมีอยากเล่นน้ำเลยน้ำเลย
มันเลียกูแล้วน่ะ ฮะ
เล่นน้ำน้องหมีนะ
เบิร์นเลยน้องเบิร์นเลย
มึงอยู่ใส
เบิร์นตอนนี้มึงอยู่ไหนอะ
มึงเห็นหมาปะล่ะหมากูอยู่ใส
เห็นหมาปะล่ะ
What the fuck
หมากูอยู่ใสกูจะนั่นล่ะ
แล้วหมามึงอยู่ไหนวะกูเห็นแต่วัว สรุปมึงเลี้ยงวัวใช่ไหมเนี่ย
บอสเลี้ยงหมา
เลี้ยงหมาหมาอะไรหมาพันธุ์อะไรหมาพันธุ์
เออมึงเดินเลยกูไปแล้ว
เดี๋ยว what the fuck อ๋อนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
นี่ไร
อยู่ในน้ำ
โอเค ทุกคน
เห็นชื่อเห็นชื่อ
มาไง โอ้ what the fuck
ฝนตกฝนตก
อย่า
แต่
ฟ้าคง
ตีหมากูนะ
หมาว่าไงหมาอย่าทำไม่ตีหรอกกูจะทำให้มันจมน้ำตาย
โอ้ยยา
หยอกหยอกมันไม่ตายหรอกมันจมน้ำเฉย
ไป ตามมาตามมา
มันจะตายหรือไม่ตายก็ไม่รู้นะผมจะลงไปหามันนะเพื่อช่วยให้มันไปสู่สุคตินะทุกคน
หมากูตายกูออกจากแมป
เฮ้ย
มาเล่นอีกแล้ว
โอเคโอเคหมามึงไม่ตายหรอก กูจะช่วยหมามึง เอ้ยเอาเนาะกูลืม โอเคหมาน้องหมาขึ้นไป
ตีค่ะลูก
เฮ้ยเสียงเชี่ยอะไรวะ โอ้เสียงโคตรดังเลย
หยัง
เสียงหมาสลัด อะไรวะ
พลัดน้ำ
สลัดน้ำออกจากตัว
ว่ากูเจออะไรใครทิ้งของมาให้เนี่ยใจดีจัง
ตอนนี้มึงอยู่ไหนวะ
โอ้ยมีคนทิ้งของให้ด้วย
ตอนนี้ผมไม่เห็น ไอ้หญิงแพทนะทุกคน ตอนนี้มันอยู่ไหนก็ไม่รู้นะ
ในถ้ำอยู่ในถ้ำ
อย่าบอก
ในถ้ำเหรอ